ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
จับเลย เย้ ตายห่าแล้วบาทหลวงมาแล้วมึง เฮียจบห้าทุ่มมาวันนี้บาทหลวงมา บาทหลวงโจล่ง
วันนี้เจอสองคนแบบคู่กันนะผม แบบว่าผมรู้สึกแบบว่าเห็นในโซเชียลคู่นี้เป็นคู่ที่มาแรงมาก
ใช่ครับ
แล้วก็แบบผมได้วันนี้มีโอกาสมาร้องเพลงให้ก็ขออย่างเดียวว่า ถ้าเจอน้องแพทริคนะน้องชายผมถือเป็นน้องชายเพราะว่าเป็นพ่อก็
เฮ้ย พี่
ฮะ
เขามาตามเต็ม TikTok เลยเนี่ยเขาบอกว่าคลิปถึงพันแล้วเมื่อไหร่จะพาไปคาเฟ่สักที
เหรอ
องใจฟ้า
ไปไปไป
ฮะ
ไปไป
ไปชัวร์นะ
ไปแน่นอน
แต่ใครบอกชัดๆไปกับใคร
ไปกับเบสครับ
อุ้ยอุ้ย
คุณเงียบไปเลย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ